รถคันนี้นะครับ ขับมาไฟแบตเตอรี่โชว์ นึกว่าเป็นที่ไดชาร์จนะครับ แต่พอเปิดฝากระโปรงดูแล้ว สายพานหลุด ท่อน้ำตัวนี้แตกนะครับ เปิดเจอครั้งแรกเจอท่อน้ำบนแตก ตามด้วย ลูกปืน นี่ครับ ปั๊มน้ำแตก ทำการเปลี่ยน ดูครับเศษซาก ใบพัด ซูมไหม นี่ครับใบพัด แตกหมดเลย ไปโดนเสื้อด้วย ทำการเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนเรียบร้อย รันมาแล้ว2 ชั่วโมง นี่ครับเปลี่ยนตัวนี้ครับ นี่ปั๊มน้ำวีโก้ ระวังกันด้วยนะครับ นี่สายพานตัวนี้หลุดสายพานหน้าเครื่องหลุดก็เลยสันนิษฐานแล้วก็มาเจอตัวนี้แตก นี่ตัวนี้แตก ปั๊มน้ำไม่ทำงาน สายระเบิดเลย ลองสตาร์ทเครื่องดูนะครับ เพิ่งรันเสร็จ2 ชั่วโมง ว่าจะใช้งานได้ไหม โอเคความร้อนขึ้น โอเคความร้อนขึ้นนะครับ ไฟแบตไม่โชว์แล้ว ถือว่าใช้งานปกตินะครับ ดีที่เครื่องไม่ดันนะครับน้ำไม่ดันเพราะว่า เป็นปุ๊บ แวะเข้ามาถึงร้านไม่ถึงครึ่งกิโลนะครับ ก็เลยซ่อมทัน ดีที่ไม่ได้เสียเงินหลายหมื่นนะครับ ขอบคุณมากครับ